อ้าวเฮ้ย
อย่าอยู่เลย
หยุดก่อน
สอตอสอตอ
เฮ้ย
สอตอไปว่าอะไร
พี่เขาถามมันได้ด้วยมึง
สอตอสอตอ
เออ
สอตอไปว่าอะไรคิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เฮ้ยลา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 
เฮ้ย
ต่อต่อแปลว่า
ต้นตีนก็ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
ดีมาก
หรือว่ามันร้องเลือกตั้งกันในเป็นไร
แหมว่ากูจังนะคิ้วมึงอะไรวะน่ะ
ทำไม
ใหญ่เบ้อเลย
โอ้ย
เด็ก ผู้หญิงเพศแม่ ไล่ฆ่าเข้ามาแบบนี้ ข้าเป็นหน้าตัวเมียชัด
เฮ้ย ปากนี้นะมึงมึงเป็นใครวะมาด่ากูอะ
มีใครไม่สำคัญหรอก แต่นิสัยท่านทำแบบนี้ เราคงร่วมทางไม่ได้ต่อไปแล้ว กลับโกศลนครไปซะ
เฮ้ย มึงเชี่ยวไม่ได้นะเว้ย ยังไงวันนี้กูก็ไม่กลับเว้ย
ไอ้เพชรนิน จะกลับหรือไม่กลับวะ
ใครวะ
ไว้แต่แล้วผู้ชายเต็มเลย
ยังไงของมึงเนี่ย
สว่างคมไหมค่ะ
เออให้มาทำอะไร
ผ่านเมืองไหมค่ะพระองค์ท่าน
แล้วมึงมาทำอะไร
ผมผ่านเมือง
แม่เจ้าหอเจ้าหอมึง ใช่เรื่องไหมเนี่ย
เออไม่ใช่ไหมค่ะ
ไปเลยมึงกลับไปเลยนะ
ทูลาไป
เพื่อนไปจัดการมันทีอะ
ไปก่อนนะ
โชว์ตัวด้วยนะ
กลับก็ได้พี่ อือหือ กูว่ากูต้องไปกินอะไรให้สูงเท่ามึงแล้ว
ไปไปรีบไปซะ
มึงคงยาวไม่เท่ามันแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะนี่องค์หญิง
เพื่อนเออ
ผู้ชายไง
เพชรนินไปทำร้ายเข้ามา
ได้ไง